พอเราใส่ผ้าอยู่ ขุดนานปัก เอาจับไว้ข้างหนึ่ง เอาไปปลด ไปปลดมองนำแหละ ปลดมาพอดีแหละ มาเป็ด ในเวลาสิเข้า จักโมงแล้วนี่ มันค่ำแล้วตัวนี้ ใหญ่ ครับ พอได้อยู่ครับผม กินนำครับผม อันซอยกันกับพ่อกับแม่ครับผม แต่คนเดียวก็ยากครับ น้อยแม่เนาะ ยาย คนเดียวก็เอายากเนาะยายเนาะ คนเดียวก็มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งบ่ได้ จักปลาดุกสิหลายบ่ ปลาดุกมันออกหลาย พายุมันเข้าหนึ่ง น้ำมันหลาย บ่ฮู้คือกัน เงียบเนาะ
เงียบ
ปลาดุกคือเงียบแท้ มื้อนึงก็หลายอยู่เด้ มันแง่งขาดบ่ คือจั่งใด บ่ขาดนะเนาะ โอ้ มาหาใส่มองนี่ ผมมาหาใส่มองใส่เบ็ดนี่เนาะ ยามนี้เขาใส่มองเนาะ ยายเนาะ เอาขึ้นใส่ มันสิไหลบ่ไหล พอมาก่อน ให้พ่อมาจับเอา ให้พ่อจับดีกว่า
บ่อยากจับ
บ่เป็นหยังดอก ตักเอาเลยดอก ยัง ก็จับให้นี่ เพราะว่ามันบ่ได้เปิด ก็จับกล้องอยู่ ปลาเข็งก็ใหญ่อยู่ดอก ปลาเข็งเทศ <laughs> ปลาเข็งเทศเนาะยาย เอิ้นปลาหมอเทศนะ
โอ้ย เอียนนั่นตัวใหญ่เลย เออ เอียนตัวใหญ่เลย
มีเอียนนำตัวหนึ่ง แม่ว่ามีเอียนนำตัวหนึ่ง เอียนมาอยู่ สงสัยมันน้ำหลายๆ สงสัยมันเข้าไปมันออกบ่ได้เนาะ ก็ปล่อยมันไปคืนธรรมชาติไปเนาะ ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติไป
นี่เนี่ย คน
นี้
ฮะ
ไปสวิง
เป็นเรียกสวิง ไป มันได้วางอยู่ ห้อยอยู่นั่น บอกว่าไอ้เอียนก็เอาไปปล่อยไปซะ บ่เอาดอกเอาไว้ดอก มันออกบ่ได้ที่นั่น ก็ว่ามันออกบ่ได้แท้ เขาใส่ไว้นั่น ปลาถืกหลายอยู่นั่น ติดเอาเดี๋ยว บ่แม่นปลาดุกมีอยู่บ่ มีอยู่ฮะ เอาขึ้นเลยบ่ได้บ่ เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลยได้ไหม บ่ยกขึ้นเลยไหม เออ ใจว่าไง
ปลา แม่ปลาหลาย
มันออกเนาะ เห็นว่ามันออกอยู่ใต้บันไดไหม หลายอยู่ปลาตะเพียนกับปลาอื่น ปลานี่มันตายเบิดตอนนั้น
เอาไว้มันตายเลย
อุ้ย เอียน
ตายอยู่
ปลา อุ้ย ปลาไหลครับ <laughs> คือใหญ่เลย
อันนี้สิตัก
อุ้ย อย่าปลาดุกมีส่ำนี้เองไหม งึดหลาย ปลาดุกบักอย่างหลายหนึ่ง มันออกได้บ่วะ
จับเบิ่ง
อู้ เอียน
ต้มกินบ่ได้
ถือเองนะ ถือเอานะ ถุงปุ๋ยเอง ใส่หม้องยามดีกว่า เอาตัวนั้นลอยเอา มาให้ดี นี่แล้วปลามันอยู่นำป่านี่ แล้วเบิดเนาะยายเนาะ ขึ้นมาอยู่นี่บ่ได้ดอก แม่นบ่ หึ ก็ลงไปนำมันนี่แล้วก็ใส่บ่หันเองก็ลง มันลงบ่ยากดอก บ่เลิกนะ บ่ได้ทุ่มหัวนะ บ่ได้ใส่ในนี้ คุณแม่ใส่ในร่องนอกไหม ใส่ในร่องไหม อันนี้ก็ปลด อันนี้ก็เอาออกซื่อๆ บ่ อันนี้ก็เอาไว้ซื่อ
แม่ที่เต็มหน้าเลย แม่ว่าหน่อยเลยนี่
ไป มันบ่แม่นแหน่ ตัวนี้มันอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้มันเอามาให้ตัวพุ่น
เฮ้ย เอาไปเต็มหน้าเขาขึ้นมาเลย
บ่ มันอยู่นี่ มันบ่เกี่ยวกันเด้ มันบ่ให้มันออกไปทางหน้าเด้ล่ะ
ตัวนี้เป็นมะเขือปลาตัวนึงเนี่ย
ฮะ
เป็นมะเขือปลาตัวนึง
เฮ้ย แค่ปลาเลย
แค่บ่เฮือนเขาอยู่ติ
แค่มันตก บ่ใส่เอาอะไรดอกตัวนั้น ปลาติดอยู่ไหล ใส่ต้องไหลเอาบ่ ไหลนำปลาเขา มันหากินนำปลาเขาอะนะ เอายาก ก็บ่เลิกดอก
ใส่ ใส่ ใส่
ใส่ยาวไปฮอดพุ้นเลย ใส่ยาวแล้ว เราหูดเลยแล้ว
เงื่อนไหนมา
ปลาตะเพียน มีคือกัน ปลาน้อย ลูกมัน ปลาเข็ง
ไว้ก็เห็นสองตัว
มันยาวอยู่ จะตื่น แปลกกันแล้วปลามันคือเป็นจั่งซั้น
ก็เป็น
อยู่นี่หลายอยู่ อยู่นี่นี่หลายอยู่ มันออกบ่ได้ เนี่ย เกิดไปพุ่นนะ เอา ถือเกิดไป เอาไปไว้พุ่นเถอะ เอาไปพุ่น ขึ้นทางพุ่นเทื่อเดียวเนาะ เดี๋ยวถือทุกปืนก็ได้ นี่ย่างไปนี่ก็ได้นี่ ปลามันเข้าปลาเขาเบิดเนาะ นี่ไหมท่านเห็นไหม
ได้ว่าแหงมือยังไม่ย่าม
มันบ่ตายบ่
ใส่กับบ่เน่าดอก
เพราะว่าปลาเข็งแล้วมันสิตาย เอาใส่ถุงปุ๋ยได้ใหญ่ ใหญ่ เอาถุงปุ๋ยนี่เด้อ
ไปโลดต้องปุ๋ย
เรื่องละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พ่อได้ลาบอยู่นี่ น้ำมีกันเลย มันให้น้ำมันแห้งๆจักหน่อยบ่ละ อีกตัวนึงบ่ละ
โอ้ยแม่มันหุ่น
ฮะ
อันนี้มันอยู่ในป่าเขาเม็ด
อยู่น้ำปลาเขาเบิด มันหากิน
ป่าเขาไม่ออกจากป่า
น้ำลึก ลึกแต่หมดนี่
โอ้ปวดหัวเลย
มันก็ลึกแต่หมดนี้แหละ มันต้องมีท่อนำ ป่ามันอยู่ในมันป่ามันอยู่ในทุ่งนาตัวนั้น
ป่าอยู่ในมันหน้าเมื่อ ป่าข้างในเขาดอกข้างในนั้นล่ม ฝนยังมันต้องสิเขาจะไหล
มันน้ำ น้ำมันยังไหลอยู่
ฝนมัดสุวรรณยังสิเขา เอาแงงวันนั้นออกเด้อ
ไป
มันตั้งนี่น่ะมันป้าเขามา แต่บางสันคุณไปหน้าน้องหมดเลย
แง่มือใด
มันกก อยู่กับทกโลก
เอาออกเฮ็ดหยัง
อ้อให้ป้าเขามา
เขามาหมู่ใด
มันเอาแงงตั้นไหนวะ ไอ้นั่นไรเขามาป้าเขาจะเขาได้
ให้มันเอาแง่ท่านงานใหญ่นะ
ไม่มึงเอาตั้นไหนสิ
บอกว่ามันบ่เกี่ยวกันแต่มันอยู่ท้องผีต่างหากตัวน่ะกับป้าหมู่นี้เราสิออกไป
กันน้ำบกน้อยนี่นะ กับป้าตัวนี้ออกไปมันกลับไปแล้วมันมีน้ำให้น้ำแต่มันพังเศร้าไหล ที่ถือไปหูป้ามันบ่ได้มาทางผีแล้วป้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
ต้องใส่เอาในงานหนาพุ่น
เป็นอะไรยังแหมือมอง
เฮ้ย
นั่น
เฮ้มัน ว่าถึงไม่ไฟ โคตรก่อนให้มันแห้งก่อน
โอ้ยยังมีเลย
บ่มีซ้ำ
ได้แบบนี้ละห้ามถือกระดก นี่ห้องตัวอะไรนี่
หืม
ตัวไหนอันนี้
เออก็เมียนด้วยกัน
ปลาดุก มื้ออื่นปลาดุกมา ปลาดุกธรรมชาติ